วันนี้อยู่ที่บางกระเจ้า ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ วันมาฆบูชาคนเยอะอยู่นะ แต่ไม่ถึงกับเยอะมากเหมือนวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาว เส้นเล็กนะครับ คนเยอะมาก น่าจะอร่อย ก็เลยหยุดดู แล้วก็มาลองสั่ง มาลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม ดูหน้าตาแล้วรสชาติน่าจะโอเคเลยล่ะนะครับ ตลาดน้ำบางกระเจ้านะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์เขาก็เปิดบริการอยู่ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคนจะเยอะสุดๆเลย เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะนาวจะอร่อยไหม ดูแล้วแบบน่ากินมาก อยู่บางกระเจ้านะครับ อร่อย ไม่ต้องเติมเลยนะครับ ไม่ต้องเติมเลย สั่งเป็นเส้นเล็ก คนเยอะมากนะ เยี่ยมยอด มาบางกระเจ้า ของกินเยอะแยะเลยนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่ที่บางกระเจ้า นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเราสั่งหมูอบตะไคร้นะครับ ไม่รู้จะอร่อยนะ ลองชิมดู 2 ขีด 100 บาท อันนี้อร่อย เยี่ยมเลย กินทั้งก๋วยเตี๋ยวกินทั้งหมูอบ อันนี้มันก็มีน้ำจิ้มให้นะ เยี่ยมยอด อย่าลืมนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่บางกระเจ้า เยี่ยมเลย